โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกระบบหนึ่งนะครับ เป็นระบบ ตู้เซฟนะครับ จริงๆตัวระบบเนี้ยหรือว่าตัว UI ตัวเนี้ย มันสามารถ ปรับแต่งที่จะไปเป็นพวกปล้นหรือว่า ท้ายรถหรือว่าอะไรอื่นๆได้อีกเยอะนะครับ เพราะว่า ตัว UI ที่ที่ออกแบบไว้มันจะมีการ return ค่าให้แบบ กลับไปให้ไปใช้ฝั่งรั้วได้ง่ายนะครับ อย่างเช่นผมโยนเข้าโยนออกเนี่ยก็จะมีการ return ด้วยแบบไปทำต่อในรั้วได้เลยนะครับ อะไรเงี้ย แต่อันนี้ผมเอามาใช้กับตู้เซฟนะครับ ก็โยนเก็บนะครับเนี่ย โยนเก็บเข้าไป กาชากด max ก็โยนเก็บนะครับนี่เห็นไหม เก็บฝักบัว เก็บทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีฟังก์ชัน move all ตรงนี้ครับ ก็คือถ้าเกิดเราติ๊กเนี่ย อันไหนที่เรามันมีเยอะๆครับ แบบมันจะแบบ move ไปทีเดียวโดยที่เรา ไม่ต้องใส่จำนวนเลยครับนี่อย่างเช่นผม move นี้ไปปุ๊บเข้าเลยนะครับ อันนี้มี สองร้อย ครับ move ปุ๊บเข้าเลยนะครับ เข้า สองร้อย เลย แต่ถ้าผมไม่ติ๊กตัวนี้เนี่ย เวลาผมกดโยนเข้ามาก็จะขึ้นนะครับว่าให้ใส่จำนวนเท่าไหร่ ก็มากด max ได้เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าแบบสะดวกสบายก็กด move อย่างนี้เลยครับ โยนป้าบเข้าไปเลย อะไรเงี้ย โยนออกก็โยนป้าบเข้ามาเลย อันนี้อะไร ไอเทมเต็ม <laughs> เอาเอาเอาบัวรัวรดน้ำออกมา เอาอันนี้ออกมา ก็จะประมาณนี้ครับ